โอเคทุกคนครับ ต้อนรับทุกคนสู่ Roblox นะครับ และนี่คือตำนานสเก็ตบอร์ด เราจะเป็นตำนานเล่นให้เป็นตำนาน ต้อนรับทุกคนสู่ Overhead ครับ พี่โอกลับมาแล้ว จริงๆก็ยังอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ แต่ว่าหลังๆก็หันไปไลฟ์นะฮะ หันไปไลฟ์ตอนประมาณช่วงสี่ทุ่มนะครับ ใครที่อยากที่จะไปแจมไปจอยกันก็ว่ามาซิตัวเอง สี่ทุ่มนะครับ ในไลฟ์ต็อกแตก <laughs> ในในแพลตฟอร์มต็อกแตกแล้วกัน นี่เล่นโชว์ให้ดู เดี๋ยวจะหาว่าขี้คุยนี่แน่ล่องลอยนี่ท่า flip โอ้โห สุดยอด นี่กระดกปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมุนตัวก็เท่ เอาล่ะ ไม่ว่ากัน งั้นเราลุยกันดีกว่าฟรึบไอ้ยะปุ๊บนี่ฟรึบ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 ฮ่าฮ่ากระจอกแน่ baby จึงก็ให้ นี่รอลิงไต่ราว ไม่ใช่ลิงก็ไต่ราวได้เฟรอเฮ้ย เดี๋ยว เกือบเกือบเกือบปุ๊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 บมองผิดไปนิดหน่อยฮึบโอ้โหโอ้โห speed up ท่านผู้เจริญ speed up แล้วครับ เด้งเงินไปเลยครับบล็อกเด้งเลยครับอย่างงี้ฟรึบโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกซ่องเส้นทางแป๊บนึงนี่เก็บธงก่อนนี่อย่างกับเล่นกอล์ฟธงอะไรก็ไม่รู้น่ะไปเรื่อยๆเอาล่ะ ลงสไลเดอร์แบบสวนสยาม เก็บตังค์ไปด้วยก็ได้อือหือพริ้ว เรียกว่าพริ้ว เฮ้ย เดี๋ยว พริ้วเกิน โทษที เอาใหม่ เฮ้ยยะนี่แน่เสาไฟเลเซอร์ใช่ไหมมีลมก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วฟึบฟึบนี่กงล้อไฟงั้นเหรอฉลุยสิครับปุ๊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 บนี่ฟรับทะลุทะลวงกำแพงไปเลยโป้งเขาให้เอ๊บโอ้โหคือมันมองไม่เห็นว่ะอือหือโอ้โหโอ้ยเฮ้ยวิ่งเอ้ยโอ้โหเอาล่ะ พนักงานออฟฟิศใช่ไหมนี่ทะลุออฟฟิศแล้วตอนนี้แล้วทำไมมีลานจอดรถอยู่ดาดฟ้าด้วยวะฮึบโอ้ยรถเกือบชน จริงๆเล่นสเก็ตบอร์ดห้ามข้ามถนนแบบนี้นะครับ เด็กๆไม่ดีนะบอกให้ตัวเองฟึบนี่ไซต์งานก่อสร้างพี่โอก็ลุยได้ ใครเอาแอร์มาตั้งไว้อย่างนี้เนี่ยเราตั้งผิดทางซะด้วยเบรยเก็บธงซะพรับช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 บมันต้องมีซิกแซกกันบ้างเฮ้ยไอ้ยาฮึบอือหือ เจ้าแห่งสเก็ตบอร์ดอย่างพี่โอนี่สบายมาก ไต่ราวซะเลย ไต่ราว double double ไต่ราว เฮ้ยสเวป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 แน่แน่เฮ้ยอาจ้า อาจ้า ทึบฮึบฮึบอ้ายโดนหัว หัวนิดหน่อย อะไรวะเนี่ย ปึ๊บเอ๊บปึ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 ๊บอันนี้อันนี้ผ่านได้วะ อันนี้รอดผ่านได้ไหม รอดผ่านได้ไหม รอดผ่านรอดผ่านได้วะ ก็ไม่มีอะไรนะ ฟึบอ๊บจบจบอ๋อโอเค เราควรจะเบรกบ้าง นี่ อย่างพี่โอไม่มีอยู่แล้วเบรกแตกเบรกแตกเสมอ ฮึบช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 ึบ เดี๋ยว พัดลมนี่ยังไงเนี่ยเอาใหม่ ชึบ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  อะไรวะเนี่ย ขออีกที เอ้ยชึบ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 นี่แน่ต้องอย่างนี้เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เก็บเก็บธงก่อนนะหนึ่ง เรามันคนมีธง อิชะ อิชะ ฮึบอ่ะ พักแป๊บสเก็ตลอยฟ้าฟึบ เรียกว่าต่อเนื่องกันแบบนี้ฟึบ จัดว่าแจ๋วเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหโอ้โหไอ้ไส้กรอกไส้กรอกเลเซอร์เดี๋ยว ฮึบปั๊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 บไปแล้วครับปึ๊บฮึชูอ้าว โอ้ไม่ปึ๊บหยุดปึ๊บนี่เบรกดิสเบรกดีเหลือเกินปึ๊บ ไอ้ยักษ์ ทำอะไรเนี่ย ใครเนี่ยมาทำอะไรตรงนี้ไปต่อเรื่อยๆมันเหมือนเกมเอ่ออะไรนะ Only Up เหมือนกันนะ ที่แบบโอ้โหอย่างนี้เข้าไปในรังแบบนี้ฟรึบฟรึบแจ่มเอาลงสไลเดอร์ลงท่ออีกแล้วอย่างกับมาริโอฟรับ ฉันจะแซงแกเฮ้ยจิ๊บไอหัวเหลืองฟรับ ไปนี่แซงจนได้ ให้ยักษ์เก็บธงก่อน ฮึบ ฮึบนี่เนี่ยเฮ้ยจุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ความพริ้วมันต่างกันน้องเอ๋ย อะไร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 ฟึบโอ้ อ๋อโอเคพื้นมันไล่หายไป ว้าปึ๊บไม่มีปัญหา ฮึบฟรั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 บเฮ้ยจะเปิดจะเปิดปึ๊บโอ้โคตรพริ้วอะไรวะเนี่ย โอ้ยมีมีกระสุนปืนด้วยใครยิงใครยิงเดี๋ยวใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยจากันตัวเองแซงอีกคนนึงปุ๊บ ว้าว หุยยะ โอ้ยเฮ้ยใจเย็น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 คุยกันคุยกันปุ๊บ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  เฮ้ยจึ๊บ ปุ๊บปุ๊บจึ๊บจึ๊บปุ๊บป่าล่วง เร็วเกินไปหน่อย เฮ้ย เอาอีกนิดหน่อย โอ๊ยโอ๊ยไม่ได้ว่ะ โหอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนเฮ้ยมีของฟรีด้วยอ่ะ สองครั้งอ่ะอันนี้ข้ามได้ด้วยเหรอ อันนี้เอ้ยหมุนกงล้อเล่นดีกว่า spin ซะหน่อยเป็นไงล่ะตัวเองเดี๋ยว spin อยู่งี้โอเค หมุนฟรีหนึ่งครั้งฟรีป่ะอ๋อฟรี ของฟรีพี่โอชอบมา ได้อะไรยี่สิบเอ็ดคืออะไรเนี่ยน้ำยาเหรียญหนึ่ง แล้วก็อะไรเงี้ยตรงนี้มีร้านค้าร้านค้า ร้านค้าซึ่ง จะขายเรา Robux อย่างเดียวเลยอะ item นี่ มีอะไรบ้างความสามารถคุณไม่มีความสามารถมีบอร์ด เอ่อเอาน้ำยาแห่งโชคกันนี่ใช้สักทีหนึ่ง ไหนมันมีอะไรน้ำยาแห่งโชคมันเป็นยังไงฟะ นี่เนี่ย โชคไหนโชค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 ไหนล่ะ โชคเลือดเลยครับไม่ข้ามด่าน ไม่แน่ ฮึบมาเรามีน้ำยาแห่งโชคเราไม่กลัวฟึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำไมทำไมมันโดดสูงๆวะ ฮึบมันเอ๊ะยังไงสิ อ๋อหรือว่าได้ตังค์เพิ่มป่ะไม่แน่ใจ อ่ะอันนี้เบเบเฮ้ยเดี๋ยวปึ๊บ หืม อ๋อฟึบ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 นี่ฟิปฟิปสักทีหนึ่งเอาหวัดดีตัวเองฟึบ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 นี่แน่อะ อะไรวะ ฮึบ ฟึบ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  ยูฮู แหลกอีกแล้วเหรอ อะไรเนี่ย ไม่เฟย ฉันไม่ต้องการ Roblox ในตอนนี้ ฉันไม่ต้องการ Robux ในตอนนี้ ปึ๊บนี่แน่โอเค ในที่สุดก็ผ่านได้ เฮ้ยยาโอ้โหสุดยอด double speed up อะไรวะเนี่ย speed up ไปโน่นฟรี เฮ้ยมาฟึบโอ้โหสุดยอด พุ่งแบบนี้เลยครับรออะไร บาดเสียวฟึบโอ้โหจุบจุบจุบ ไม่ตกก็บุญแล้วอันนี้ฟึบ ทางแคบแคบแคบไม่ต้องถึงทางแคบแล้ว เออก็เพลินๆนะเอาตรงแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้เอาเป็นว่าประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่โอ ตัดไว้เท่านี้ก่อน เพลินมาเล่นให้หายคิดถึงนะครับทุกคนครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าส่วนใครที่อยากเจอในไลฟ์ก็ต๊อกแตกสี่ทุ่มนะครับไปหาดูกันได้จริงๆเดี๋ยวพี่โออาจจะไลฟ์เป็น double platform ก็คือเป็นไลฟ์ทั้งทั้งทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะครับเผื่อจะได้ดูกันแล้วก็อยากเล่นด้วยกันก็ มาเลยจอยกันได้แต่ว่าอย่าป่วนละกันขอร้องอย่างเดียวเลยอย่าป่วนเล่นแล้วเล่นให้ดีไม่ต้องอวดกันนะครับเล่นสนุกสนานกันไปอ่ะประมาณนี้นะตัวเองแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวจะแปะลิ้งค์แม็ปให้สำหรับคนที่อยากเล่นนะจ๊ะไปกันแล้วสวัสดีครับ